ปูพรึบเฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ย มาจัดเลี้ยงกลางแจ้งเหรอ ฉันมาขอพร จากองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณแห่งวัดปากสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามอ่ะงั้นจัดชุดเครื่องไหว้เลยอ่ะผลไม้มาอ่ะผลไม้พร้อมของคาวมา มาแล้วหูหมูหูหมู เอาเป็ดไก่มา เอาวางตรงไหนดีวะไอ้นี่ขยับจัดโต๊ะเขาสักหน่อยน้ำจิ้มเป็ดไก่ก็พร้อมเอาแม่เอาข้าวไข่มาให้แล้วเอาเฮ้ยมะพร้าวมะพร้าวขาดไม่ได้เลยนะมะพร้าวเนี่ยแล้วกล้วยล่ะเอากล้วยมาเอาพร้อมแล้วเปิดขวดน้ำเลยแม่เอาอาช่วยกันช่วยกันอาก็เป็นเจ้าภาพจัดของไหว้ในคราวนี้จากคราวที่แล้วมาเราได้เต็มเต็มๆยิ่งได้เต็มเต็มๆอากูยิ่งจัดหนักองค์พ่อท้าวท่านมีเมตตาเรามากที่นี่เรามาบ่อยมากนะแล้วก็ขอบอกว่ามาที่ไรสมปรารถนาทุกๆ ครั้งที่มาอามะพร้าวขึ้นมาเฉาะเฮ้ยลอยได้เฮ้ยโฟมมาลอยนี่ได้เหมือนมีชีวิตเอาเฉาะเฉาะเข้าไปเฉาะเฉาะมะพร้าวจะสดจากสวนฉันเลยนะอ่ะลูกที่หนึ่งเฉาะเสร็จลูกที่สองมางานนี้เราได้สมตามปรารถนาแล้ว เราก็ไม่ผิดสัจจะกลับมาบูชาองค์พ่อท้าวกันอย่างเต็มที่เครื่องไหว้บายศรีอาหารข้าวหวานพร้อมและเราก็ไปเตรียมตัวบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณแห่งวัดปากสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามกันต่อเลยปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอาทิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะกะพันตาพัดภูริโตเวสะพุสะอรังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะและเราก็ไปเริ่มบูชาท่านด้วยเสน่ห์มนตานาคาประทานพรน้ำหอมสายมูกันเลยเริ่มจากการฉีดพ่นบูชาก่อนที่จะขอพรท่านขอบอกว่าน้ำหอมสายนี้เหมือนกับฉีดน้ำมนต์สามารถบูชาได้ทั้งพระและบูชาได้ทั้งเทพเพราะว่าน้ำหอมสูตรนี้ทุกๆขวดได้ผ่านการเข้าพิธีบวงสรวงแล้วมาเป็นอย่างดีเขาบอกว่ามันเลิศมากนะจะบอกให้น้ำหอมที่เป็นมากกว่าน้ำหอมเปรียบเสมือนเป็นเครื่องประดับเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องเสริมสิริมงคลได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเป็นกลิ่นนำเข้าจากฝรั่งเศสหัวน้ำหอมแท้ระดับ perfume หอมมากนะจะบอกให้เมื่อฉีดเครื่องหอมบูชาท่านเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเตรียมตัวขึ้นของไหว้บวงสรวงบูชาท่านกันต่อเลยเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะจะบอกให้ช่วยแชร์บอกต่อกันไปได้เลยนะก็ได้เวลาที่อาของฉันจะมาขอพรบ้างแล้วล่ะด้วยน้ำหอมเสน่ห์มนตานาคาประทานพรฉีดพ่นบูชาพระบูชาเทพแล้วก็นำมาฉีดพ่นเสริมเสน่ห์เสริมสิริมงคลให้กับตนเองยิ่งดีเลยนะเขาบอกว่าหอมอ่อนหอมสดชื่นหอมทั้งวัน